ขณะที่สหรัฐได้ส่งเรือรบและเครื่องบินสอดแนมร่วมสมทบปฏิบัติการค้นหาเครื่องบินโดยสารของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์ที่หายไปตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะหลังจากทำเนียบขาวได้เปิดเผยข้อมูลใหม่ที่ชี้ว่าเครื่องบินลำดังกล่าวนั้นอาจบินต่อไปอีกหลายชั่วโมงหลังหายไปจากจอเรดาร์และก็เชื่อว่าน่าจะตกลงในมหาสมุทรอินเดียค่ะ ปฏิบัติการค้นหาเครื่องบินโดยสาร โบอิ้ง เจ็ดเจ็ดเจ็ด เที่ยวบิน เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ ของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์ได้ล่วงเข้าสู่วันที่ เจ็ด แล้ววันนี้ โดยล่าสุดปฏิบัติการค้นหาเปลี่ยนพื้นที่เป้าหมายจากบริเวณอ่าวไทยและทะเลจีนใต้ไปสู่มหาสมุทรอินเดียหลังสหรัฐออกมาเปิดเผยข้อมูลใหม่ที่ระบุว่าเครื่องบินมีการส่งสัญญาณทางดาวเทียมเป็นระยะนานหลายชั่วโมงหลังหายไปจากจอเรดาร์และคาดว่าน่าจะไปตกในมหาสมุทรอินเดีย ล่าสุดกองทัพเรือของสหรัฐได้สั่งการให้เรือรบ ยู เอส เอส Kidd มุ่งหน้าผ่านช่องแคบมะละกาไปร่วมค้นหาในมหาสมุทรอินเดียแล้วนอกจากนี้สหรัฐยังส่งเครื่องบินสอดแนมโปไซดอน พี แปด ไปร่วมสมทบอีกลำหลังก่อนหน้านี้ได้ส่งเครื่องบินหนึ่งลำเข้าไปช่วยตรวจสอบในพื้นที่ล่วงหน้าแล้ว การสั่งการค้นหาเครื่องบินของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์ที่มหาสมุทรอินเดียในครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากนายเจคานีโฆษกทำเนียบขาวของสหรัฐออกมายืนยันว่ามีข้อมูลใหม่ที่ชี้ว่าเครื่องบินอาจหายไปทางฝั่งตะวันตกของมหาสมุทรอินเดียเนื่องจากเจ้าหน้าที่สามารถจับสัญญาณของเครื่องบินลำนี้ได้ผ่านระบบดาวเทียมโดยสัญญาณถูกส่งมาเป็นระยะระยะนานหลายชั่วโมงหลังจากระบบเรดาร์ของเครื่องบินล่มทำให้ไม่สามารถติดต่อกับหอบังคับการบินตามช่องทางปกติได้ ก่อนหน้านี้สำนักข่าว เอ บี ซี News และ Wall Street Journal ของสหรัฐรายงานตรงกันว่าเครื่องบินได้ออกนอกเส้นทางไปหลายชั่วโมงหลังจากระบบเรดาร์ถูกตัดขาดซึ่งเครื่องบินได้พยายามส่งสัญญาณผ่านดาวเทียมด้วยระบบที่ติดตั้งมากับเครื่องบิน Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด มีหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลของเครื่องบินลำนั้นๆและเป็นระบบเฉพาะของบริษัท Boeing นอกจากนี้ เอ บี ซี News ยังอ้างอิงข้อมูลของเจ้าหน้าที่ระดับสูงสหรัฐว่าระบบเรดาร์นำทางที่สามารถระบุพิกัดของเครื่องบินและทิศทางที่เครื่องบินจะเดินทางไปไม่ได้ถูกปิดลงพร้อมกับระบบส่งผ่านข้อมูลของเครื่องบินซึ่งเท่ากับว่าระบบส่งผ่านข้อมูลของเครื่องบินยังคงใช้งานได้อีกระยะหลังจากระบบเรดาร์นำทางล่มไป อย่างไรก็ตามเมื่อวานนี้รัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมของมาเลเซียได้ออกมาปฏิเสธข้อมูลที่ว่าเครื่องบินที่สูญหายได้บินต่อไปอีกหลายชั่วโมงหลังจากระบบเรดาร์นำทางล่มโดยยืนยันว่าไม่มีสัญญาณใดๆเพิ่มเติม ได้สร้างความสับสน และความไม่มั่นใจในข้อมูลของทางการมาเลเซียที่ดูเหมือนจะไม่ตรงกับข้อมูลของสหรัฐที่เปิดเผยออกมาล่าสุด โฆษกทำเนียบขาวให้สัมภาษณ์ว่าในขณะนี้การค้นหาเครื่องบินลำดังกล่าวยังไม่ยุติ ดังนั้นจึงไม่ควรด่วนสรุป แต่จากข้อมูลที่สหรัฐมีตอนนี้ทำให้ต้องมีการขยายการค้นหาไปยังมหาสมุทรอินเดีย พร้อมกับขอความร่วมมือจากนานาชาติในการสนับสนุนเครื่องไม้เครื่องมือ และอุปกรณ์ที่จำเป็นมายังมหาสมุทรอินเดีย เพื่อให้การปฏิบัติการค้นหาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ทางนี้เครื่องบินของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ บรรทุกผู้โดยสารและลูกเรือทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบเก้า คน ส่วนใหญ่เป็นผู้โดยสารชาวจีน ซึ่งขณะนี้ผ่านมากว่า หก วันแล้ว แต่ยังไม่มีใครพบซากของเครื่องบิน โดยเจ้าหน้าที่ยังคงไม่ตัดความเป็นไปได้ในเรื่องเครื่องบินถูกจี้หรือก่อการร้าย รวมถึงความผิดพลาดของนักบินและปัญหาทางเทคนิค ซึ่งล้วนแล้วแต่มีความเป็นไปได้ที่ทำให้เครื่องบินลำนี้หายไปทั้งสิ้นค่ะ